สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ 6 นั่นเองครับผม part นี้ผมจะสร้าง ฟาร์มปั๊ม Villager นะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็มี skeleton ใส่ชุดเกราะโซ่อีกแล้ว โอ้ย นายเลยไม่โดนเผาสินะ ตายซะนาย โอ้ เจ็บมากเลย นะตรงนี้ก็เป็นซาก monster โอเค มาเราไปเตรียมอุปกรณ์ในการสร้าง ฟาร์ม villager กันเลยนะครับผม ก็เตรียมเหล็กกันเลย ซึ่งจากที่เราฟาร์มมาใน part ที่แล้วเนี่ยผมมีเหล็กอยู่เยอะมากๆเลยนะครับผม น่าจะเพียงพอสำหรับการทำ ฟาร์ม villager แน่นอนนะครับ แล้วผมก็เอาน้ำมาด้วย แล้วก็ สลับ อยู่ไหนวะ สลับ ในนี้ smooth stone อ๋อนี่ไงสลับ โอเค แล้วก็กระจก อ๋อยังเผาไม่เสร็จ แล้วค่อยกลับมาเอาทีหลังกัน แล้วก็ทอง แล้วก็ redstone โอเค เดี๋ยวผมจะ craft เป็น dropper ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ dispenser หรอ craft dropper มา แล้วก็คันโยกมาหนึ่งอัน จากนั้นผมก็จะเอาธนูนี้มา craft เป็น dispenser นะครับผม สำหรับในการยิง รถไฟออกไป แล้วก็ ผมก็จะทำรถไฟขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับ โอเค รถไฟมาแล้ว จากนั้นผมจะไปหาทำเลดีๆในการสร้างนะครับผม ซึ่งก็ให้มันตรงกับตรง หมู่บ้านตรงนั้นเลยนะครับที่เราไปเจอ เมื่อ part ก่อนๆนั้น ก็ไปดูซิว่ามัน จะตรงกับพิกัดเท่าไหร่ จะได้สร้างทางมาถูกนะครับผม โอเค ขอไปดูกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาตำแหน่งแกน y 152 แล้วกัน ประมาณนี้ เดี๋ยวเรากลับไป สร้างฟาร์มของเราดีกว่า โอ้ย เจ็บ152เนาะ โอเค จะเป็นในส่วนของ ตรงนี้ ประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็ ขั้นตอนแรกก็ให้ขุดลงไป3บล็อกนั่นเองนะครับผม ประมาณตรงนี้แล้วกัน 3บล็อก 3คูณ3เลยนะครับผม โอเค หลังจากนั้นก็ให้วางน้ำลงไป ตรงนี้ทั้งหมด3ถังนั่นเอง ที่จริงถังเดียวก็น่าจะพอแล้วมั้ง ก็ขุดตรงนี้ไป ให้มันไหลไป ประมาณไหนดี ประมาณนี้ไหม ที่บอกเนี่ย 1 2 3 4 4ก็ล็อกประมาณนี้แล้วกันนะครับ เฮ้ยตัวมันยังไปต่อได้อีก โอ้ย ไม่ตายสิ โอเค มันมาสิ้นสุดตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วตรงนี้ผมก็จะวางในส่วนของ dispenser ต้องการ dispenser ครับ เพื่อใช้สำหรับการยิงรถไฟออกไป เดี๋ยว ผมยังไม่ได้ทำ hopper มานี่นะ ขอไปทำ hopper กันนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะทำ hopper อันหนึ่งแล้วก็ ทำคันโยกเพิ่มแล้วกันนะครับ เพราะมันน่าจะไม่พอ โอเค แล้วก็ hopper อันหนึ่ง มา จากนั้นเราก็กลับไปที่ฟาร์มนะครับผม โอเคกลับมาแล้วแล้วผมก็ทำตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นกล่อง เอาไว้นะสำหรับการใส่รถไฟลงไป ตรงนี้ก็ทำเป็น สวิตช์ ในการโยก ให้ dispenser มันทำงานนั่นเองนะครับผม โอ้ย ประมาณนี้ แล้วก็ผมจะคราฟเป็นรางรถไฟ power เร็ว ขอดูหน่อยสิ โอเค นี่ไงเจอละ Power เร็ว ก็ เอามาใส่ตรงนี้ มันจะได้หรือเปล่านะ เอ้ย มืดอีกแล้วแฮะ เดี๋ยวเขาไปนอนก่อนนะครับผม โอเค แล้วก็กลับมาเอากระจกด้วย เป็นมา35อัน ประมาณนี้ก็จะพอแล้วมั้ง มา เดี๋ยวผมขอทดสอบระบบ ก่อนนะครับผม ว่ามันใช้ได้ผลหรือเปล่า มันจะต้องใช้เลสโตนด้วยหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ขอทำทางขึ้นมากัน มันจะต้องใช้เลสโตนด้วย โอเค stone torch มา ก็ เอาไว้ตรงนี้ โอ้ผมเอาไว้ด้านใต้ดีกว่า โอเค ก็ขุดขึ้นมาแบบนี้ เอาแล้วก็เอาทราย มาปิดไว้ นี่ power เร็ว เสร็จสิ้น โอเค แล้วก็ให้มัน ขึ้นมาตรงนี้ โอเค ขอทดสอบดูก่อนนะครับ ว่ามันได้ผลหรือเปล่า โอเค ใช้ได้ฮะ แล้วเราก็เอากระจกมาปิดไว้เลย ไปเก็บมันไม่ได้เลย แล้วก็เอากระจกออกมาปิดไว้ ตรงนี้ ไม่เดี๋ยว ผมลืมวางเตียงฮะ จริงด้วย ลืมวางเตียงเอาไว้ให้พวก วิลเลเจอร์ ไม่พอฮะ ขาดอีก2บล็อก แถวนี้มีหรือเปล่าเอ่ย ทำไมไม่เกิดนะ โอเค ขอตัวไปหาก่อนนะครับ มา ผมก็ได้เตียงมาครบแล้วนะครับผม มาวางกันเลยดีกว่า เดี๋ยวนะ วาง ส่วนของตรงนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็วาง ตรงนี้ไปอีก เอ้าไปไม่ได้จัง แล้วก็วางเตียงตรงนี้ไปได้นะครับผม โอเค ก็ปิดได้เลย มา เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของฐานกันเลยดีกว่า สำหรับ การผลิต Villager นะครับผม ให้วาง บล็อกขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ สลับ หลังจากนั้นก็ ประมาณนี้หรือเปล่านะ ขอดูก่อน โอเค ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็วางขึ้นมา2บล็อก เอ้าตก ไม่เป็นไร ขอขุดตรงนี้แล้วก็ วางในส่วนของตรงนี้ไป น่าจะประมาณนี้นะ โอเค ขอขุดขึ้นไปกัน หลังจากนั้นก็ เอากระจกมาวางไว้ ในส่วนของ ตรงนี้ วางสีด้านเลยนะครับผม โอเค แล้วก็ต่อขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็เอา dropper ไว้มุมไหนก็ได้นะครับผม ผมจะไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ต่อขึ้นมาเลย โอเคครับ แล้วก็ เราก็จะเอา villager มาไว้ในตรงนี้2ตัวนะครับผม แล้วก็จะทำการปิดเอาไว้ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้อง เดี๋ยวนะ ผมเข้าไปทุบดินข้างในกัน โอ้ย โอ้ตกอีกละ นี่ครับลูกวิลเลเจอร์มันก็จะไป ตามน้ำอันนี้แหละ ผมขอ ทำขึ้นมาใหม่ก่อน โอเค แล้วก็ทำ ทางขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ต่อรางรถไฟ ขึ้นไป เอาไว้ประมาณตรงไหนดี ประมาณนี้มันจะขึ้นไปถึงเนี่ย น่าจะถึงอยู่แหละ แล้วก็ทำ redstone torch มาเพิ่มเติมนะครับผม เอาไว้ตรงนี้เลย นี่ไง แต่ขอเอารถไฟตรงนี้กัน เอาไว้เลยก็ได้ เดี๋ยวไปหาเพิ่ม นะ ก็จะเหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือการ ย้ายวิลเลเจอร์เข้ามาเลยนะครับ ไม้หมด อ๋อแล้วก็เอา คันโยกตรงนี้มาไว้ตรงนี้ด้วย โอเค ตรงนี้ก็เอาไว้ให้อาหารนะครับผม สำหรับการ สร้างวิลเลเจอร์เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมขอกลับไปนอนก่อน เดี๋ยว monster มันจะเกิด แถวนี้มันยิ่งเกิดบ่อยอยู่ มาครับก็มาถึงขั้นตอนที่เสียเวลาที่สุดแล้วนะครับผมก็คือการ ย้ายวิลเลเจอร์มานั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขอปูทางดีๆก่อน ให้รถไฟมันมาง่ายๆ โอเค เดี๋ยวผมคราฟก่อนแล้วกัน โอเคก็วางในส่วนของตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้แรงส่งมากขึ้นนะครับผม นะ แล้วก็ทำ redstone torch เพิ่มเติม ตรงนี้ โอเค มาแล้วนะก็มาต้อนชาวบ้านให้มันขึ้นรถไฟดีกว่า ไม่รู้มันจะขึ้นหรือเปล่า สวัสดีครับ ชาวบ้านเลยครับผม โอ้ย ไม่พอ ว่าแต่มีชาวบ้านเหลือไหมเนี่ย ยังมีอยู่นะ นั่นไงชาวบ้าน มันมารวมตัวอยู่ตรงแถวระฆังใช่ไหม เดี๋ยวผมจะขอขุดระฆังไปไว้แถว รถไฟก่อนแล้วกัน จะได้ให้ตรงนั้นเป็นศูนย์กลางนะครับผม นะ ตีไปได้ มาครับ โอ้ ผมไปแอบในบ้าน อ๋อ พอผมตีระฆังเอง โอเค ผมว่ารางเราจะไม่พอนะครับผม ขอทำมาเพิ่มกัน สวัสดีครับ มีวิลเลเจอร์หรือเปล่าเอ่ย ในบ้านหลังนี้น่าจะมีอยู่นะครับผม อ๋อ ไม่มีซะมัน โหล อ๋อ มืดอีกแล้ว โอ้ยหลับปุ๋ยเลยนะนาย มาเดี๋ยวขอนอนด้วยดีกว่า โอเค วิลเลเจอร์จะมาขึ้นรถไฟผมไหมครับ โหล ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย ดันไป ขึ้นรถไฟผมไหมครับ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย นั่น ขึ้นไปแล้ว ตัวแรกนะครับผม ไปเลย เอาละ Adios แล้วก็วิลเลเจอร์เด็ก เราไม่อยากได้เด็กครับ ขอตัวโตได้ไหม อยากได้ตัวโต farmer นะ เดี๋ยวขโมยบล็อกอาชีพมาก่อน มันมาตรงนี้ farmer ไปตรงนู้นสิ ไปตรงนู้นไป ไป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  ไปเลยไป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  ไปขึ้นไปเลย โอเค ได้แล้ว2ตัว เอาละ เดี๋ยวลากลับไปแล้ว เดี๋ยวผมขอ เก็บผักด้วยดีกว่า จะได้เอาอาหารไปให้พวกชาวบ้านนะครับผม ดูสิ มีอาหารเหลือไหมเนี่ย มีอาหารเหลือไหมครับ หรือว่าไม่มีละ สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อนี่ไง มีข้าวพอดีเลย ไม่ใช่บอกฟาง ผมก็จะบอกพวกนี้ไปทำเป็นข้าว แล้วก็จะไปทำเป็นขนมปังนะครับผม โอเคเลย มาเดี๋ยวครับเป็นขนมปังเลย มาทิ้งโต๊ะข้าวไว้ในบ้าน หลังนี้ นี่ นี่ไง ได้มาแล้วในส่วนของข้าวนะครับผม ก็ต่อไปก็จะคราฟเป็นขนมปัง นี่เลย ได้มาทั้งหมด39ก้อนใช่ไหม39ก้อนนะครับผม โอเค ก็กลับเลยดีกว่า เดินไปต่อ ไปต่อเลย ไปเลยครับไปเลย เอ้าทำไมหยุดล่ะครับ ลงไปเลยสิ เอ้ย อย่าทำแบบนี้ครับพี่ชาย คนนี้เลยมาอีก ทำไงดีวะ ขอหาบล็อก กั้นเอาไว้ก่อน อย่าพึ่งครับอย่าพึ่ง อย่าพึ่งครับใจเย็นๆยังไม่ทันทำอะไรเลย ใจเย็นครับพี่ชาย ดันไอ้นี่ตกลงไป โอ้ย ตายสิ ดันเจ้าตัวเล็กตกไปก่อนโอเค จะไหลไปตามน้ำตรงนั้น เดี๋ยวผมขอดัน เลเจอร์เข้าไปก่อน เอาตัวไหนก่อนดี ตัวนี้ก่อนไหม ตัวไหนก่อนดีวะ ไปได้ลงไป แล้วก็ตัวนี้ไหลลงไป โอเคเรียบร้อย เสร็จสิ้นแล้ว จากนั้นเราก็ทำการปิดผนึกเลย ปิดผนึกเรียบร้อย ก็จะอยู่ในนี้นะครับผม ส่วนของ Villager โอเค แล้วก็เอากระจกมาปิดก่อนนะครับผมเพื่อกันพวก monster เข้าไป เข้าไปเก็บ รถไฟก่อน รถไฟกับฉัน โอเคได้มาละ2 คัน ไปใส่เพิ่มเลย เดี๋ยวผมไปตักน้ำมาเพิ่มดีไหม โอเคเดี๋ยวไปตักน้ำมาเพิ่มอีก2 ถังนะครับผม เพื่อให้มันไม่ติดขอบมุมนั่นเอง เจอน้อยจะได้ไม่ติดขอบ แล้วก็ไปเอามาอีกถังหนึ่ง โอ โอเค เอาทรายมาปิดด้วย นี่ไง แล้วก็เอากระจกมาปิดอีก เพื่อกันพวก monster ไม่ให้เข้าไปนะครับผม แล้วก็ปิดเอาไว้แบบนี้ โอเค เดี๋ยวผม เติมอาหารเข้าไปก่อน มา วิธีการเปิดใช้นะครับ ก็ให้ทำการโยกคันโยกนี้นะครับผม มันจะเป็นการส่งอาหารเข้าไปข้างใน แล้วก็จะทำให้ วิลเลเจอร์นั้น ผลิตลูกมา โอ้ เดี๋ยว มาเป็นทรายแล้วเมื่อกี้ ไป เอาไปเลยครับ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค part นี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บาย